Welcome back MAS Auto Grage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่ร้อนแรงและถูกจับตามองอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ยังรวมถึงทั้งภูมิภาคเอเชียด้วย เรากำลังพูดถึงโลกของเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธ และในวันนี้เราจะมารีวิวกันแบบเจาะลึก ทั้งสมรรถนะประสิทธิภาพไปจนถึงราคาของระบบขีปนาวุธที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย หลายคนอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ และมีศักยภาพมากแค่ไหนวันนี้ผมมาจะเล่าแบบละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองว่าฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจภาพรวมชัดเจนเลยว่า ขีปนาวุธของไทยกำลังอยู่ในจุดไหน แข็งแกร่งแค่ไหน และจริงๆ แล้วต้องใช้งบประมาณมากเพียงใด เมื่อพูดถึงการป้องกันประเทศยุคใหม่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังเร่งเสริมสร้างกองทัพ ขีปนาวุธถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีความอ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ การมีขีปนาวุธที่ทันสมัยไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันตนเอง แต่ยังเป็นการสร้างสมดุลของอำนาจ การยับยั้งและการส่งสัญญาณถึงประเทศรอบข้างด้วย เริ่มจากเรื่องสมรรถนะขีปนาวุธสมัยใหม่ถูกวัดด้วยหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นระยะทางความเร็วน้ำหนักบรรทุกความแม่นยำรวมถึงความน่าเชื่อถือบางระบบที่ถูกพูดถึงในไทยนั้นเป็นแบบความเร็วเหนือเสียง หรือ hypersonic ที่วิ่งได้เร็วถึง Mach 7สำหรับใครที่อาจไม่คุ้นกับคำนี้ Mach 7หมายถึงเร็วกว่าเสียงถึง 7 เท่า ถ้าความเร็วเสียงอยู่ที่ประมาณ 1,225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mach 7ก็จะเท่ากับราวๆ 8,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธที่ถูกยิงจากไทย สามารถพุ่งไปยังเป้าหมายไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น แทบไม่มีเวลาให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งรับเลย แต่ความเร็วอย่างเดียวไม่พอระยะทางก็สำคัญขีปนาวุธระยะสั้นยิงได้ประมาณ 300-500 กิโลเมตร ระยะกลางยิงได้ถึง 2,000 กิโลเมตร ส่วนระยะไกลข้ามทวีปนั้นยิงได้ไกลกว่านั้นมาก ในกรณีของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระยะสั้นถึงกลางถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะภัยคุกคามและเป้าหมายหลักอยู่ในภูมิภาค ไม่ได้อยู่ไกลเกินไป ความแม่นยำก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญ สมัยก่อนขีปนาวุธอาจพลาดเป้าเป็นรัศมีหลายร้อยเมตร แต่ปัจจุบันด้วยระบบนำวิถี GPS และ Inertial Navigation ทำให้สามารถยิงได้ตรงเป้าในระดับ 5-10 เมตรเท่านั้นบางรุ่นแม่นยำยิ่งกว่านั้นอีกสำหรับประเทศไทย การมีขีปนาวุธที่แม่นยำหมายความว่าไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบขนาดใหญ่เพื่อสร้างความเสียหายมากมาย เพียงหัวรบขนาดเล็กที่ถูกจุดก็เพียงพอในการทำลายเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพสนามบินหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เรื่องน้ำหนักบรรทุกหรือ payload ก็ไม่ควรมองข้ามส่วนใหญ่ระบบที่ไทยสนใจใช้หัวรบแบบธรรมดา ไม่ใช่นิวเคลียร์โดยน้ำหนักที่บรรทุกได้จะอยู่ราว 500 กิโลกรัมถึงมากกว่า 1 ตัน ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการ นอกจากนั้นระบบติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่หรือเทลทำให้ระบบขีปนาวุธของไทยสามารถเคลื่อนย้าย ซ่อนตัวและยิงจากจุดที่ไม่คาดคิดได้เพิ่มความยากให้กับฝ่ายตรงข้ามที่จะตรวจจับและทำลาย ถ้าเรามองลึกไปในเทคโนโลยี hypersonic มันไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการเปลี่ยนวิถีระหว่างการบิน เพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธ ซึ่งทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดยั้ง หากไทยสามารถบรรจุเทคโนโลยีนี้ได้จริง ก็ถือว่าเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีขีปนาวุธล้ำสมัยระดับโลกทันที อีกประเด็นคือความน่าเชื่อถือขีปนาวุธจะเก่งแค่ไหนก็ไร้ค่าถ้าไม่สามารถใช้งานได้จริงในเวลาจำเป็น ดังนั้นการซ่อมบำรุงตรวจสอบและฝึกซ้อมยิงจริง จึงสำคัญมากซึ่งไทยเองก็มีการปรับปรุงกองทัพและจัดการฝึกซ้อม เพื่อให้มั่นใจว่าระบบเหล่านี้พร้อมใช้งานเสมอ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้กัน ขีปนาวุธไม่ใช่ของราคาถูกราคาจะแตกต่างไปตามรุ่นและสมรรถนะ ขีปนาวุธระยะสั้น1ลูกอาจมีราคาประมาณ 1-3 ล้านดอลลาร์ ส่วนระบบที่ซับซ้อนกว่านั้นเช่น hypersonic ราคาสูงได้ถึง 10-15 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลูก ระบบทั้งหมดไม่ได้มีแค่ตัวขีปนาวุธ แต่ยังรวมถึงรถยิงเรดาร์ศูนย์ควบคุมและอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้วราคาทั้งระบบอาจแตะหลัก 200-500 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวสำหรับไทยที่มีงบประมาณด้านกลาโหมราว 7-8 พันล้านดอลลาร์ต่อปีการลงทุนเช่นนี้ถือว่าใช้เงินเยอะ แต่ก็ยังเป็นไปได้ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาวก็สูงมากเช่นกันบางครั้งเมื่อรวมค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน 10-20 ปีแล้ว กลับแพงกว่าค่าซื้อครั้งแรกเสียอีก ทำให้หลายประเทศรวมถึงไทยต้องวางแผนอย่างรอบคอบว่าจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะ ไม่มากจนเกินไปและไม่กระทบกับงบกองทัพส่วนอื่น เช่นเครื่องบินรบกองเรือหรือการป้องกันทางไซเบอร์ อีกเรื่องที่ต้องไม่ลืมคือการเมือง การซื้อระบบขีปนาวุธไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือสมรรถนะ แต่ยังสะท้อนถึงพันธมิตรด้วยถ้าไทยซื้อจากอเมริกาก็จะตอกย้ำความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าซื้อจากจีนหรือรัสเซียก็จะส่งสัญญาณทางการเมืองไปอีกแบบ ซึ่งอาจส่งผลต่อราคาที่แตกต่างกันตามข้อตกลงและการช่วยเหลือด้านเทคโนโลยี ดังนั้นหากมองในแง่ความคุ้มค่าขีปนาวุธระยะกลางถือว่าน่าสนใจที่สุดสำหรับไทย เพราะราคาไม่สูงเกินไปมีระยะยิงที่เพียงพอและความแม่นยำสูงถือว่าเป็นจุดสมดุลระหว่างงบประมาณและประสิทธิภาพ ในอนาคตเทคโนโลยีขีปนาวุธจะก้าวหน้าไปอีก เช่นขีปนาวุธที่ล่องหนจากเรดาร์ขีปนาวุธที่ใช้ AI ในการเลือกเป้าหมายหรือ hypersonic ที่เร็วกว่านี้อีกหลายเท่าหากไทยอยากรักษาศักยภาพต้องลงทุนต่อเนื่องไม่ใช่แค่ในตัวขีปนาวุธแต่รวมถึงระบบเรดาร์ดาวเทียมและการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เมื่อมองภาพรวมสมรรถนะของขีปนาวุธไทยถือว่าทันสมัยและแข็งแกร่งมาก ทั้งความเร็วระยะทางความแม่นยำและการติดตั้งบนรถเคลื่อนที่ที่เพิ่มความคล่องตัว แม้ราคาจะสูงแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่งบประมาณของไทยสามารถบริหารจัดการได้หากวางแผนดีๆการเลือกว่าจะเน้นระยะสั้นระยะกลางหรือ hypersonic จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการป้องกันประเทศในอนาคต และแน่นอนว่าการเลือกประเทศผู้ขายก็มีผลทั้งด้านการเมืองและงบประมาณ สรุปได้ว่าขีปนาวุธของไทยในปัจจุบันและอนาคตใกล้ๆกำลังอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่ง มีสมรรถนะสูงใช้งบประมาณมากแต่คุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์ และยังเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของขีปนาวุธไทย หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ถ้าชอบวิดีโอแนววิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชม MAS Auto Grage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า